ทางเวียงนครวีรบุตรผู้รักษาประตูกิตวงศ์แสงกอแมนมีจิตรกรวรรณจรอินทจักรศรีสุพรรณคำเก่ง สินทศร สินนกรกุมานีคำเมวัตนาเบะจำวัดประเสริฐจุนมิตรภาพเรียว อิชิกาวะสมฤทธิ์แสงวันเนเป็นกัปตันทีมจำปาสักสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงก็จะมีเจ้าน้อยสิงหาลานผู้รักษาประตูเดชสุพลซอลสินคอนสวรรค์ทองเจริญกัปตันทีมสมนึกศรีบุญเฮืองนาคลินจันทะเศษผู้ล่วงวินนาวงศ์จันทพรสาทองยศเพชรวิสัยพิมเสนคำเพชรมณีจันทองสมัยปินนารอน ทิพจันทร์ซีทนโนลาดและประเสริฐศรีสุธรรมส่วนผู้จัดการทีมก็คือทานพัฒนาสี่ห้าวงและหัวหน้าผู้ฝึกก็จะเป็นทานคำลาปินแก้วส่วนกรรมการผู้ตัดสินในมื้อนี้ก็จะมีท่านอาจารย์คำประสงค์ไสยะวงศรีผู้ช่วยกรรมการผู้ที่หนึ่งก็คือท่านสุริยาคำอินผู้ช่วยกรรมการผู้ที่สองท่านผิวพันธ์ กำลังสิ้นผู้ช่วยกรรมการผู้ที่สี่ท่านไสประสิทธิ์พงษ์สนิท แล้วผู้ชมที่ว่าปัจจุบันนี้ก็ทางสองทีมก็ได้ก้าวลงสู่สนามกันเป็นที่เรียบร้อย โดยผลงานที่ผ่านมาทางสองทีมเนาะจะให้บรรดาท่านได้รับรู้กันดังนี้โดยล่าสุดโดยเฉพาะก็แม่นทีมสโมสรบันเตะหลวงพระบางนั้นได้อ่าเป็นทีมเยือนไปพบกับทางสโมสรบันเตะสร้างน้อยนี้ ก็ถือว่าเสียให้กับทางสน้อยมาสามประตูต่อสองส่วนทางสโมสรบันเตะจำปาสักในนัดล่าสุดที่ผ่านมานี้ก็ถือว่า พาท่าเนาะเสียให้กับทาง สโมสรบานเตะ เอสลาไปหนึ่งประตูต่อเจ็ดเนาะมาเบิ่งกันว่าในนัดนี้ทางจำปาสักจะสามารถเอาชนะเจ้าบ้านหรือจะเป็นทางเจ้าบ้านหลวงพระบางจะสามารถเก็บ อีกตืมสามคะแนน อยู่ทางบ้านในระบบเพราะว่าในผลงานที่ผ่านมานี้ก็ถือว่าเฉพาะอยู่ที่ อ่า หลวงน้ำทาเท่านั้น ประจำลีก เราลีกหนึ่งสองพันสามนี้ ส่วนนักเตะหรือว่าดาวยิงสูงสุดประจำของตาราง ส่วนอันดับที่เจ็ดก็เป็นทาง นักท่านอาจารย์คำประสงค์ไสยวงศ์ สี่ให้สัญญาณประมวิทย์ เริ่มเกมจำปาสักใส่เสื้อสีส้มพบกับหลวงพระบางใส่เสื้อสีฟ้า อืมบานนี้บดีเนาะเป็นทางบานนี้อยู่ทางกลางของจำปาสักหมายเลขเจ็ดก็คือนาคารินอืมบอฟ้าลูกนี้เอาละสินกรทางขวามีวาตานาเบะ มาที่ส้มฤทธิ์ยิงลูกนี้เรียบร้อย ท่านผู้ชม เอาละเข้าไปแล้วตอนนี้ท่านผู้ชมเป็นทางส้มฤทธิ์ แซงวันนี้กัปตันทีม หลวงพระบางเนาะเปิดมาบอได้เจ้าหน้าที่ก็ถือว่าสามารถนำขึ้น จำปาสักไปก่อนแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์จากหมายเลขสามสิบส้มฤทธิ์แซงวันนี้เนาะผู้นี้เนาะกัปตันทีมขอจะยิ้มออกเนาะ <laughs> เพชรวิไสคืนล่างให้กับทาง เอาผ่านอีกแล้วท่านผู้ชมชินกรยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยโอ้ยผ่านง่ายๆเลย หมายเลขสิบส้มนึก ซี่บุญเฮืองจะประสักเนาะผ่านง่ายลูกนี้ก็เลยว่า ชินกร อยู่หันพอดีเลยเนาะก็ถือว่า ยิงเข้าไปลูกนี้แบบง่ายได้เลยเอาแล้วท่านผู้ชมตอนนี้ทางโลหบางเจ้าบ้าน ยิงขึ้นมาเป็นซองประตูต่อศูนย์แล้วเนาะขึ้นล่างให้กับทางส้มนึกผู้ล่วง
สโมสรบานเตะลง
ผู้ล่วงอ้าวทึกสุดบิดมาเบียดคืนอ้าวแล้วนี่จินกรขวาก็มีวาตานาเบะเข้าขวายิงลูกนี้ ติดผู้ลินของทางจำปาสัก <laughs> ขึ้นล่างมาให้กับสมนึก อ้าวผ่านอีกแล้วสมนึกเอาแล้วเขาซ้ายไปขวายิงลูกนี้เรียบร้อยเลยบอโอ้ย ชินกร เอาแล้วส้มนึกนี่ พาดซ่องคางนะท่านผู้ชมเจอชินกรซ่องเถื่อแต่ว่าเทื่อนี้ชินกรยิงโบได้เนาะท่านผู้ชม เพชรวิไสอ้าวไล่บดีเลยทึกคำเก่งเอาคำเก่งก็บอกอ๋อยิงบานในงานไล่คำเก่งลูกนี้ แล้วยิงประตูได้กับความมั่นใจก็มาเลยเนาะสำหรับ ผู้เล่นของโลหบางที่จำมันประเสริฐ จำเดโยตัวนี้ ไปได้บอ กลับมาที่เรวอิชิกาวะ ย้อนเข้าไปให้กับส้มฤทธิ์ผักบานส้มฤทธิ์ยิงลูกนี้โอ้ย เอาใจกองสมกองเสียนะวันนี้กองสมกองเสียเราก็มีแต่ น้องน้อยเยาวชน <laughs> อันนั้นส่วนคนรุ่นใหม่กับส้มนึกจามประเสริฐโดยกับส้มนึกไปกับส้มฤทธิ์ส้มฤทธิ์เข้าซ้ายเข้ามาทางด้านหน้ายิงโอ้ย กะจะเปิดได้กับทางสินกรเนาะแต่ว่ามันย้อนล่าง เอาหลักให้นำเนาะหนึ่งนาทีอันนี้ก็บดากองสมกองเสียตอนนี้ทางสองทีมต้องพักให้น้ำกันก่อนเนาะ เช่นเคย ก็จะมีกองสมกอง ที่อินทจักร ไปมากับทางส้มฤทธิ์ เอาที่คำเก่ง วาตานาเบะเบื้องขวามีจิตรกรเอาแล้วจิตรกรทางในมีส้มฤทธิ์ ใจหรือบอ ใจโยกลับมาวาตานาเบะ ที่คำเก่งอืมซาละเอายังเป็นข้องโลหบางเข้าซ้ายชินกร ใจยิงได้หรือบอยิงแล้วนี้เรียบร้อย เอาแล้วท่านผู้ชมตอนนี้ชินกรเนาะ ยิงฮาโลบางนำขึ้นไปเป็นสามประตูต่อศูนย์
สโมสรบานเตะหลวงพระบางได้ประตูหนึ่งประตูจากหมายเลขสิบสินกรกุมณีคำ
เป็นประตูที่สองของชินกรกุมานีคำยิงเป็นหนึ่งประตู เอาล่ะมื้อนี้มาเบิ่งกันว่าชินกรจะสามารถสร้างแฮตทริกให้กับตัวเองได้หรือเปล่าเนาะ ตอนนี้กองเชียร์หลวงพระบางก็เริ่มทยอยเข้ามานะผู้ชมเนาะหลังจากที่ กองส่งกองเชียร์มื้อนี้เนาะก็นี่เนาะก็มาทาง นักท่องเที่ยวต่างประเทศเนาะก็ได้เข้ามารับชมก็คือจะเป็นการ บัตรประเสริฐจามไปทางด้านขวามีส้มฤทธิ์อ้าวแล้วส้มฤทธิ์เข้าขวายิงเลยลูกนี้เรียบร้อยโอ้ อ้าวแล้วผู้ชมเนาะก็ได้ว่ามีทางการนำโลบางโดยเฉพาะทางบุญเรือมณีวงศ์เนาะเจ้าแข้งโลบางนี่ก็ที่ว่าลงมาติดขอบสนามให้กำลังใจกัน
สโมสรบานเตะหลวงพระบางได้ประตูประตูจากหมายเลขสามสิบส้มฤทธิ์แสงวันดี
งดงามไล่เนาะเมื่อกี้ ส้มฤทธิ์แซงวันนี้เอาละตอนนี้ยิงไปได้อีกเติมประตูหนึ่งเป็นสองประตูแล้วสำหรับส้มฤทธิ์มาเบิ่งกันว่า จะสามารถสร้างแฮตทริกให้ตัวเองได้หรือบ่ เดี๋ยวชิกาวะ เอาลูกนี้ท่านผู้ชมเออ แม่กับคำเก่ง คำเก่ง จำมันประเสริฐมาเทียส้มฤทธิ์เอาทางด้านมีสินกร ทางด้านมีสินกรส้มฤทธิ์ไปเองเข้าซ้ายยิงเอาไปยิง ไล่หอบแล้วนะมือนี้เอาใจกองเชียร์คำเก่งเปิดเข้ามาทางด้านใน ติดทางคนสมัน จำมันประเสริฐ คือลังมากับชินกรชินกรไปเองได้ลูกนี้เข้าซ้ายทางด้านในมีมูลบอเปิดมาเศร้าซ่องมีไพ่ จุนมิตรภาพจะเปิดเข้ามาลูกนี้ เบิ่งกันว่าจะเป็นจะได้สำหรับ บานเตจานี้ เปิดยาวเข้ามาโค้งเข้ามาด้านในส้มแพงขึ้นแต่บันบอลส้มดิดทางบงขั้ว ไปไว้จะลำหน้าอ้าวส้มดิดได้อยู่ลูกนี้หลุดกำดักลำหน้าส้มดิดมาจังได้หักเข้าซ้ายแตงยิงเข้ามาลูกนี้จำบัตรประเสริฐยิง โอ้ โอ้ลูกนี้ถือว่าเป็นจังหวะ ก็คือสามารถที่จะเลือกมุมได้เลยนะสำหรับจำบัตรประเสริฐแต่ว่ายิงเบื้องซ้ายเนาะกับเอา จันทพรลูกนี้ เนาะเพราะว่าเช่นตะวันยิงบุเข้า เนาะ ก็เดี๋ยวเป็นซีซั่นเนาะของสนามเฮาซาวลงผบางแน่นอนสำหรับทางจำปาสัก เอาสายจำยิงลูกนี้ มันเป็นตัวหรือเปล่า เดี๋ยวเป็นกองส่งกองเชียร์ของหลวงพระบางเนาะก็ ทองพันลุยขึ้นไปเองเลยทองพันแหงยังมีอยู่ เดินล่างมา สมฤทธิ์เติมแล้วสมฤทธิ์เอาบอลลงเข้าขวาสมฤทธิ์ว่าจังได้เอายังได้อยู่สมฤทธิ์ ยัง ในที่สุดก็ฟอร์มวิดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาที่สองทางสโมสรบานเตะโลภบางสามารถเอาชนะ
เพียนจบการแข่งขันเครื่องเวลาที่สองผลการแข่งขันก็คือ
สโมสรบานเตะจำปาสักไปได้สี่ประตูต่อศูนย์
หลวงพระบางเอาชนะ สโมสรจำปาสัก